วิธีการเช็คระบบหลังบ้านนะคะที่ติดเหลืองนะคะ แล้วก็คลิปที่ละเมิดกฎชุมชนนะคะ ที่เราลบไปแล้วแล้วยังลบไม่ออกนะคะ วันนี้แอมมาแชร์เทคนิคนะคะ เบื้องต้นถ้าเป็น Facebook ส่วนตัวก่อนนะคะ ให้เข้าที่โปรไฟล์หลักนะคะ แล้วก็กดหัวข้อดูแดชบอร์ดนะคะ จากนั้นเลื่อนลงมาล่างสุดจะมีหัวข้อคำว่าศูนย์ช่วยเหลือทางธุรกิจของ Meta กดเข้าไปนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดเหมือนเดิมค่ะ ก็จะมีหัวข้อคำว่าตรวจสอบการขัดข้องของเครื่องมือ Meta Business จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ จะมีหัวข้อคำว่า WhatsApp Business เอ พี ไอ ที่เป็นจุดเหลืองๆ กดเข้าไปค่ะ แถบสีแดงก็คือเราละเมิดกฎชุมชนนะคะ กดเข้าไปดูได้ค่ะ ของแอมก็จะมีละเมิดวันที่ สิบแปด สิบเก้า กรกฎาคมนะคะ ซึ่งอันนี้ข้างล่างเขาจะมีบอกนาทีไว้ด้วยนะคะ เป็นตัวที่เราจะไปหาคลิปได้ว่าคลิปไหนของวันที่เท่าไหร่ที่เราผิดนะคะจำไว้แล้วก็ไปลบที่หน้าโปรไฟล์ของเราอีกทีนึงนะคะ เข้าไปที่ตัวกรองก็ไปลบเหมือนที่แอมเคยแนะนำคลิปก่อนหน้านี้ไว้เลยค่ะ หลังจากที่เราเช็คแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะกลับมาที่หน้าโปรไฟล์หลักนะคะจำวันเวลาไว้หรือว่าจดไว้นะคะ เพื่อที่จะมาลบที่หน้าตัวกรองอีกทีนึงค่ะ กลับมาที่หน้าตัวกรองนะคะ ตรงนี้กดเข้าไปที่ตัวกรองค่ะ เราก็ใส่วันที่นะคะ ตามวันเวลาที่เราละเมิดกฎนะคะ แล้วก็กดข้างล่างนะคะคำว่าเรียบร้อย แล้วก็กดเรียบร้อยอีกทีนึงค่ะ ทีนี้ก็มาดูคลิปนะคะ ไล่ดูว่าคลิปไหนที่เราละเมิดกฎชุมชน ก็ให้กดลบออกได้เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่เพจกันนะคะ ใครที่ทำเพจอยู่นะคะ ก็ตัวเพจนะคะ เราก็ไปเช็คก่อนนะคะ ว่าเราละเมิดกฎชุมชนหรือเปล่า ก็เข้าไปที่ตัวเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ไปดูที่กล่อง หัวข้อคำว่าความช่วยเหลือสนับสนุน แล้วก็กล่องสนับสนุนนะคะ พอเช็คเรียบร้อยแล้วเรามาที่หน้าจอของ Google Chrome นะคะ มาพิมพ์หัวข้อคำว่าการสมัครใช้งานเครื่องมือสร้างรายได้ของ Meta for Creator Facebook นะคะ กดเข้าไปที่หัวข้อนี้เลยค่ะ กดเข้ามาแล้วจะเจอหน้าจอแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงข้างล่างค่ะ ใครที่ยังไม่เคยเข้าระบบเขาจะให้กดเข้าร่วมนะคะ เราก็กรอกอีเมลแล้วก็ password นะคะ เข้ามา ก็จะมาเจอหน้าจอแบบนี้นะคะ ถ้าใครจะดูที่เพจนะคะ ก็กดเลือกเพจได้เลยของแอมจะเป็นเพจหมูกรอบนะคะ กดเข้ามาเรียบร้อยแล้วก็กดคำว่าดูเครื่องมือค่ะ รอระบบนิดนึงนะคะ หน้าจอมันก็จะเปลี่ยนไปค่ะ ให้สังเกตแท็บด้านซ้ายมือนะคะ อันนี้ถ้าใครไม่เห็นก็ขยายขึ้นมานิดนึงก็ได้ค่ะ นี่จะมีแท็บสองแท็บนะคะ ที่แอมเอาตัวปุ่มโฮมชี้นะคะ จะเป็นแท็บแท่งนะคะ แล้วก็ข้างบนที่เป็นสี่เหลี่ยมซ้อนกันนะคะ เราจะดูสองหัวข้อนี้ อันดับแรกแอมก็เข้าที่แท็บแท่งก่อนนะคะ เพื่อจะเช็คว่าเพจของเราเนี่ยติดสถานะอะไรหรือเปล่า ซึ่งของแอมก็จะไม่ได้ละเมิดนะคะ ทีนี้ก็จะมาดูที่ปุ่มด้านบนที่เป็นตัว สี่เหลี่ยมซ้อนกันนะคะ ตัวนี้นะคะที่จะเป็นการเช็คว่าคลิปของเราอะค่ะละเมิดกฎชุมชนหรือเปล่านะคะสำหรับใครที่เป็นเพจหรือว่า Facebook ก็ลองเข้าดูที่หน้าจอนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นแอมก็กดเข้ามานะคะ รอระบบนิดนึงเช่นเดิมค่ะ ถ้ามันหน่วงก็อย่าเพิ่งกดซ้ำให้เว้นช่วงก่อนนี่ หน้าจอก็จะป๊อปแบบนี้เลยนะคะ คลิปที่แอมเคยลงไว้นะคะ ทีนี้เพื่อนๆก็เลื่อนไปด้านหลังค่ะ เลื่อนมาดูด้านหลังของเรานะคะ นี่จะมีหัวข้อนึงที่จะเป็นตัว S สีเขียวนะคะ สังเกตดูนะคะ ถ้า S สีเขียวแปลว่าเราไม่ได้ละเมิดอะไรนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่มันเปลี่ยนเป็นสีเหลือง แสดงว่าคลิปนั้นเราละเมิดนะคะ ก็จะต้องแก้ไข หรือจะต้องลบออกนะคะ ก็มาดูอีกทีนึงว่าเราละเมิดอะไรนะคะ อันนี้ลองกดจิ้มไปดูได้ค่ะ สีเขียวนะคะ มันก็จะเด้งขึ้นมาว่าเราไม่ได้ละเมิดอะไรสามารถสร้างรายได้ได้นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นการเช็คระบบหลังบ้านของเรานะคะ ทั้ง Facebook แล้วก็เพจนะคะ เผื่อใครยังติดเหลืองอยู่แล้วหาทางแก้ไม่ได้ก็แนะนำว่าเช็คที่หน้าจอที่แอมแนะนำนี้ได้เลยนะคะ